สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับ มื้อนี้พบพ้อกับช่องบ่าวป้ายกินจุก Channel นะครับ เปลี่ยนช่องใหม่ครับเปลี่ยนชื่อช่องใหม่ มื้อนี้นะครับ ได้ผัดกะเพรานะครับสองจานพิเศษที่พี่น้องเฮ็ดเอาเองนี่ นี่พี่น้อง โซโซครับโซนี่ครับ มาครับมาแซ่บเหมือนกันครับเฮ็ดเอาเองครับผมบ่มีไข่ดาวเด้อมื้อนี้บ่มีพิเศษไข่ดาว แต่ว่ามื้อนี้ครับ บรรยากาศนะครับข้างหลัง สวยงามนะครับธรรมชาติครับผมทุ่งไร่ทุ่งนานะครับผม มากินกับแฟนคือเก่านะครับ มื้อนี้บ่ต้องอย่างมากมายครับผมสำหรับบ่าวป้ายนะครับผม <laughs> มื้อนี้กินแบบลมเย็นๆนะครับเอามา ก็ต้องว่าอะไรดอกพี่น้องยัด หิวแล้วครับข้าวเที่ยงเนาะ เฮ็ดเกิดสีแล้วพี่น้องเอ้ย ครึ่งชั่วโมง มากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ เอาคำแรกแหกหมานพี่น้อง คำแรกแหกหมานเอาแบบใหญ่ๆเลยสำหรับบ่าวป้ายเนาะนี่ ฝีมือเจ้าของครับ บอกเลยว่า อร่อย 100% แสงมันย้อนเนาะพี่น้อง เสียงลมหน่อยนะครับ เสียงลมจังหน่อย มื้อนี้ กินข้าวข้างนอกบ้านครับผม พาพี่น้องเปลี่ยนบรรยากาศกันหน่อย อร่อยมากมาย เหมือนเดิมนะครับผม ผัดกะเพรารอบเที่ยง เนื้อหมูเด้งๆนะครับเนื้อหมูสดๆนะครับ ซื้อมา100รู้ได้เขาเยอะเลยครับ ไม่ได้ให้พี่น้องดูหรอก อร่อย กินเบิดบ่ดอกนะพี่น้อง เจ๊กระเทียมได้หรอ เผ็ดพอดีสะใจ แซ่บพี่น้องเอ้ย นี่ อร่อย อาจจะกินบะสุภาพขอโทษขออภัยครับ เพราะว่าบ่าวป้ายกินแบบจุกนะครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ แซ่บมาก มันมีไข่ดาวครับ มันมีไข่ดาวแซ่บพี่น้องเอ้ยบอกเลย บ่ได้ซื้อมากับข้าว ข้าวเผ็ดครับผมหิวข้าวอะ อร่อยมากครับ สำหรับบ่าวป้ายนะบ่ต้องอิหยังมากมายนะครับ กินแบบจุกๆเยอะเหรอ แซ่บมาก สุดยอด พี่น้อง พี่น้องข้างหลังผมน้ำท่วมครับ แสงมันย้อนพี่น้อง จุกจริงจุกจังนะครับ เฮ็ดเองแซ่บเองพี่น้อง หลับตา อันนี้เขาเบิด <laughs> เขาเบิด แต่กลับบ่เบิด พี่น้องเห็นยังบ่แดงๆ เบิ่ง บักพริกพี่น้อง เนาะ แซ่บสะใจมาก คำสุดท้ายนะพี่น้อง กินง่ายไหมพี่น้อง เปิดครับพี่น้องครับ จุกจุกจุกแล้วกินแบบจุกจุกก็คือจุกนะครับ บ่เบิดพี่น้อง สามัญครับบ่ต้องหยังมากมายนะ มื้อนี้ขอคลิปนี้ขอจบ ไปส่ำนี้ก่อน